อันนี้เป็นซานต้าประเทศไทยนะคะ
อันนี้นี่อ่ะใครถ่ายรูปนี่อ่ะ ลูกอมไปไหนแล้วแก
สีหน้านี้
มีของขวัญมาให้นะครับ
ซานต้าโยนมาทางนี้ด้วยนะคะ รัศมีแข ซานต้าในก็รัศมีแขนะคะ กระเป๋านี้ก็เป็น กระเป๋าหนังนะคะ วันนี้ซานต้าได้รับของขวัญด้วยนะคะ มามอบของขวัญแล้วก็ยังได้รับของขวัญด้วยเช่นกันค่ะ ยังไม่หมดนะคะขนมยังไม่หมด ทางนี้บ้างค่ะซานต้าค่ะทางนี้ยังว่างอยู่ค่ะ เริ่มนะคะไม่ครบ ซานต้าขนมยังมีอยู่ค่ะซานต้าขนมยังมีอยู่เยอะเลย ซานต้ามารับขนมด้วยค่ะ ยังค่ะยังมีขนมอยู่นะคะ
นี่ เลยอยู่นี่
ทำไม วันนี้เนี่ยใครดับคุยแล้วไม่รอ ใครดับคุยแล้วไม่รอ
ประยุนี้
ซานต้าอย่าลืมเก็บขนมไว้กับตัวเองนะคะ
ไปมือใจก็เดี๋ยวไอ้
ซานต้าใจสปอร์ตมาก
ประยุ
แจกให้กับคนอื่นแต่ลืมแจกให้กับตัวเองนะคะ
นี่ของใครวะ